สวัสดีสมาชิกชาวเหรียญ Pi ทุกๆท่านนะคะ วันนี้วันที่ 9 เดือนพฤษภาคมปี 2568 เป็นวันที่ครบ 1 ปีที่ครูดาได้เข้ามาขุดเหรียญ Pi นะคะ ก็ได้มีร้านยายไทยเนาะรับซื้อด้วยเหรียญ Pi นะคะ ไข่ทั้งหมดมีข้าวแพ็คเนาะข้าวแผงแผงเอาเป็นว่าวัดละ 60 ฟองนะคะ น้ำก็เหมือนกันเหรียญ Pi เนาะแล้วได้ส่งนะคะ ยอดน้องก็ทำยอดรายการมาให้ครูดาแล้วนะคะจำนวนนี้เนาะไหมคะ 4,400 บาท ก็ครูดาก็จะโอนจ่ายให้น้องด้วยเหรียญ Pi นะคะ ซึ่งต้องขอบใจนะคะกราบขอบพระคุณป้าๆนะคะยายๆทั้งหลาย น่ารักมากเลย น้องปุ้มนะ ที่เป็นตัวแทนไปถวายให้ของส่งไปถึงเร็วมาก เพิ่งได้ส่งไปเมื่อวานแต่ถึงแล้วนะคะ สาธุค่ะนี่หลวงพี่ก็มองภาพกลั่นภาพดรนิโคลัส ดรฟานอย่างดีเลย ตรงนี้มองอย่างปลาบปลื้มเนาะกูดาทำวิดีโอแบบอยากให้ปลาบปลื้มด้วยอะค่ะ ให้ได้รับบุญด้วยกันขนลุกเลยสาธุค่ะ เนาะก็ไปหลายวัดนะคะ 9 วัดอะค่ะวันนี้ 9 วัดเลยนะคะ ไข่ไป 9 วัดเลย สาธุสาธุสาธุค่ะปลื้มมากเลยอะนะคะโอ้โหสาธุสาธุสาธุค่ะสาธุบุญด้วยกันนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ บุญใหญ่บุญใหญ่ ส่งไปนะคะ สาธุสาธุค่ะ สาธุสาธุสาธุค่ะ สาธุสาธุสาธุค่ะนะคะโอ้โห สุดยอดมากเลย อาหารแห้งที่คุณครูส่งมาให้ถึงตอนเย็นค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถวายวัดให้ค่ะ โอเค วันนี้ได้ถวายน้ำแล้วเนาะแต่อาหารแห้งไปเร็วมากค่ะ ถึงเร็วมาก ก็ทางน้องที่อยู่ทางนะคะจำไม่ได้แล้วว่าจังหวัดอะไรนะคะทางภาคอีสานก็ไปถึงแล้วเช่นกันนะคะ
เอาเปิด
ท่านก็เปิดของเนาะปลื้มนะคะหยิบออกมาทีละซองทีละซอง
เนี่ยขี้ขา เนี่ยขี้ขาตรงนี้
เอารถ
เออขาเป็นยัง
ไม่พูดไม่ได้
นี่เด้อของ บริจาคที่ญาติโยมบริจาคมา รายนามผู้ถวาย ผู้ก่อตั้งเหรียญดิจิตอล
Pi Network
ถวายสังฆทาน9วัด อันนี้ได้นำกล่อง มาถวายตอนนี้ ครูบาอาจารย์กำลังแกะดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ อาจจะเป็นอาหารแห้ง
ปลาหวาน
อาหารแห้งไปแล้วแต่ข้าวสารยังไปไม่ถึงนะคะ
เป็นอาหารแห้งเดี๋ยวจะนำไป
ดูเหมือนจะมีอาหารแห้งแต่ไม่แน่ใจข้าวสารเดี๋ยว
ช่วยเหลือผู้ยากไร้
จะติดต่อประสานงานอีกทีค่ะ
ปลาหวานบาดงา โอ้ยห้วยงา
นำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ต่อไปเด้อก็ขออนุโมทนาบุญ กับเจ้าภาพเด้อที่ ถวาย เป็นปลา เขาเรียกปลาอะไรปลาแห้งหวาน
ปลาหวานปลาหวาน
ปลาหวาน
ปลาหวาน
กับปลาเค็ม
ปลาหมึก
มีหลายปลา
ปลาเล็ก ปลาหมึก
มีปลาหมึกด้วยเดี๋ยวจะเอาไปมอบ
ปลาหวานคือปลาหวาน
เพื่อ ส่งบุญต่อเด้อ
ปลาหยอง
หมูยอ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านเด้อที่ร่วมบริจาค
ปลาฝอยหมูฝอย
หมูยอหมูยอ
มา
ดูค่ะ
หมู
ก็ขอให้ท่านนั้น
สาธุ
ฝอย
มีแต่ความสุขความเจริญเด้อสาธุสาธุ
สา ธุสาธุค่ะ แล้วก็ สังฆทานนะคะ สังฆทาน วันนี้ได้ถวายสังฆทานด้วยนะคะ น้องติ๊ก ส่งเรียบร้อยนะคะ แพ็คอย่างดี เนาะ เดี๋ยวมาดูสรุปเลยนะคะ น้องเขาทำแพ็คอย่างดีเลยนะคะ ละเอียดสวยงาม นะคะเรียบร้อย เป็นพลังงานของเขาเลยเนี่ย นะคะ ถวายสังฆทาน9วัด ถวายโดยผู้ก่อตั้งเหรียญดิจิตอล Pi Network นำน้อมถวายโดยครูดาและสมาชิกชาวเหรียญพาย ทุกๆท่านทั่วโลกนะคะ สาธุค่ะ อันนี้กำลังส่ง นะคะ ปรับปลื้มทุกสิ่งทุกอย่างที่ เปิดให้ดูนี้นะคะ ที่ได้ทำบุญนี้นะคะ จ่ายด้วยเหรียญพายทั้งหมดเลยค่ะ แล้วเมื่อกี้ครูดาวก็ได้โอนเงินไปให้น้องเขาแล้วเนาะ อย่างบัญชีนี้นะคะ ครูดาวก็โอนเงินเข้าบัญชีเขาเรียบร้อย ขอให้ทุกๆท่านได้บุญร่วมกันนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ สาธุค่ะ